ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2024 ที่ประเทศกาตาร์ การฝึกซ้อมวันนี้ทัพช้างศึกได้นักเตะจากสโมสรทรูแบงคอกและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้ามาสมทบกับทีมเป็นที่เรียบร้อย ขาดเพียงพิชาอุทาที่ไฟบินดีเลย์ทำให้มาซ้อมกับทีมไม่ทัน โดยการซ้อมเน้นไปที่การเล่นเพรสซิ่ง ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ 1 ชั่วโมง สุพนัทเหมือนตาศูนย์หน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยกล่าวว่า สภาพร่างกายของผมตอนนี้ก็พร้อม 100% การได้ไปเล่นที่ยุโรปทำให้มีความมั่นใจมากขึ้น ก็จะเอาความมั่นใจนี้กลับมาช่วยทีมชาติไทย ส่วนตำแหน่งการเล่นก็แล้วแต่โค้ชเลยว่าจะให้เล่นปีกขวาหรือกองหน้า สำหรับผมเล่นได้ทุกตำแหน่ง ผมเคยร่วมงานกับอิชิอิตั้งแต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ปรับตัวได้ไม่ยาก เขารู้ว่าผมเล่นอะไรได้บ้าง เป้าหมายก็จะพยายามเข้ารอบให้ได้ และไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้